งูนี่ก็เลื้อยมาเลื้อยมาแนบตรงข้างเนี้ยแล้วก็เลื้อยข้ามตัวไป ข้ามไปถนนอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ข้ามกลับมาแล้วก็มานอนเล่นตรงที่เรารดน้ำต้นไม้อะแล้วมี ตัวเล็กอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ
ตัวสั้นๆสีน้ำตาลเหมือนกันเล่นกันหยอกกันตรงหน้าบ้านเนี่ยพลิกไปพลิกมาเป็นเลขแปดเนี่ย
โชคโชค อ๋อ
หงายท้องเห็น
อันนี้ก็แปลกเหมือนกัน
แบบนี้เลย
ค่ะ
ค่ะ
เออแต่สีน้ำตาลนะ
อืม
แล้วก่อนพอทำอะไรเสร็จเรียบร้อยโอนเสร็จหมดแล้ว ฝันเห็น งูตัวเล็กๆสีเหลืองสีเขียว
อ๋อ
ขึ้นที่บ้านฝันสามคืน
อ๋อ องค์บริวาร
ติดติดกันเลย
อืมองค์บริวารเพิ่น
อืมสาธุ
อืมนั่น
โชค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 
ๆ
พูดแล้ว
บุญ
ปู่ช่วย
เพราะว่าเขา
บุญ ๆ
จริง
ใช่
ค่ะ
ๆวันนั้นน่ะที่บวงสรวงอ่ะ
อ๋อ
ขอที่ตอนที่พราหมณ์บอกว่า เอฟ ซี จะขออะไรนะก็ขอนะให้ เอฟ ซี ขอ
อืม
นี่ก็เลยขอบนที่นอนนั่นแหละ ดูจนจบงานเลยนะอาจารย์เพทายท่านนั่นุนะเนาะ
สาธ ค่ะ
ก็เลยขอให้องค์ปู่ช่วย วันที่สิบธันวาใช่ไหมล่ะ
อ๋อ ค่ะ
พอมกราน่ะเขาส่งข่าวมาเลย ว่ามีคนจะมาซื้อที่
อืม
อ๋อ
บอกน่ะ แล้วไม่ให้นั่นได้ไงว่าองค์ปู่ช่วยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เราเลยแบบ
สาธุ
อุ้ยนั่นเลย
ค่ะ
เต็มที่นะพอนี่มาสบายใจแล้ว
ดี
ขนลุกนั่นหมด
ที่ของเราตาบอด
อ่า ดีใจกับแม่
สาธุ
ที่
ตาบอด
เป็นที่ตาบอด
ที่น่ะสิ้นหวังแล้ว
ๆอืมเป็นที่ที่
อืม
ไม่คิดว่าจะขายได้แล้วที่ไม่มี
แบบว่ามันไม่มีทางเข้าทางออก
อืมใช่
ทางเข้า
ค่ะ
แม่เขาซื้อกันตั้งแต่สมัยเพื่อนเพื่อน
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อันนี้คือมอบมอบให้
ค่ะ
ให้อันนี้เลยใช่ไหม
น่ามอทำบุญใช่ไหมคะซอง
เออนั่นไม่ยังลาได้เลย
ทำบุญ
ค่ะลาได้เลย
ลาได้เลยใช่ไหม
ค่ะ สาธุๆ
เนี่ยแหละจะจะจะร่วมบอกป้าแตนนะร่วมถวายบายศรีด้วย
ครับ
อ๋อค่ะ
เออหนึ่งหมื่นบาท
เดี๋ยวบอกป้า
ครับ
อ่า
ป้า
จ้ะจ้ะ
แม่ลาได้เลยค่ะ
ที่ที่ขายอยู่ที่ไหนครับพ่อ อยู่ที่จังหวัดอะไรฮะ
ฮะ
ที่ที่เราขายได้อยู่ที่จังหวัดอะไรฮะ
อยุธยา
อ๋อ อยุธยา
อำเภออุทัย
อำเภออุทัย อยุธยา
เพราะว่า เพื่อนอย่างแม่เขา เขาให้มาขายถูกๆกัน
อืม
ไม่มีทางเข้าทางออก
อ่า คือทางที่ไม่มีทางเข้าทางออกเขาเรียกว่าที่ตาบอด มันก็เลยจะขายยากขายช้า อืม โชคดีที่ขอพรปู่แล้วสมสมสมหวังสำเร็จ
รุ่นพ่อรุ่นพ่อรุ่นอะไรนะ
ค่ะ
อืม
ตายหมดแล้วไม่ได้ใช้ตังค์
จ้ะ
อ๋อ ครับ
เมื่อมารุ่นเรานึกว่ามีโอกาสแล้ว
ครับ
อยู่ๆก็
อ๋อ โชคดีมากเลย
มีคนมาซื้อ
ค่ะ
แล้วก็ซื้อมาซื้อให้ราคานี้นะ
ครับ
ได้ไร่ตั้งแปดพัน
อืม
ได้ตามที่ขอไว้บ่ตา
ทาง YouTube แล้วกัน
โอ้ยช่องเนี่ยคุณลูกเห็นชัดหมดเลย
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เออนั่นแหละ
ค่ะ แม่อย่างน้อยไปเช็คช่องอย่างละ
ห้านาที เออโอ้ยนั่นอยู่แล้ว
หรือแม่จนจบ
เปิด ไม่รู้ห้านาทีหรือเปล่าไม่รู้เปิดแล้วก็ไปทำนู่นทำนี่เปิด
อ่า อ่า
ค่ะ
ไว้บางทีไม่ได้ดูแล้วมาทำ
เห็นไหมแม่อายุยืนแล้วแม่หัวเราะ
เปิดทิ้งไว้ หมดแหละ
เออแม่
เลยนะอายุยืน
เนี่ย
แข็งแรงมากเลย
แม่เนี่ยอายุเจ็ดสิบแล้วนะ
อุ้ย
อื
ค่ะ
เจ็ดสิบคิดว่าห้าสิบ
ม
ดูหมดเสือ
อยู่นะ
เนี่ยจะห้า
นี่
ครับ
สิบอีกสองปี
คนที่อยู่กับลุงนี่
เราน่ะต้องถอยหลังเลย
ครับ
ดูดูหมด
แล้ว
ครับผม
อ่า
ดูแลลุงป้าก็ต้องดูแลนี่เหมือนกัน
ขอบคุณมากค่ะแม่
ป้าจะช่วยอะไรไม่ได้ช่วยดูคลิปให้ช่วย
ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณ
นั่น
ขอบพระคุณมาก
ค่
แต่
มากค่
ะ
แต่ไม่ค่อยเคยเห็นคอมเมน
ะ
คอมเมนต์อา
ต์ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
พลังเงียบ
ครับ
กลัวพิมพ์ผิดแล้วชีวิตเปลี่ยน
<laughs>
เอาจริงๆนะ
จริงค่ะ
เราอะแบบไม่เก่งหนังสือเนาะเอ
อา
ค่ะ
อถึงถึงกับปุ๊นี่ถึงไม่นั่นนะจะจะพิมพ์มา
อันนี้เรื่องจริง
<chuckles>
ว่าให้ทำอะไรเออปุ๊มันมีเบอร์โชว์อยู่อย่างนั้น
ค่ะ
ค่ะ
เออปุ๊คนเดียวเออปุ๊มันมีเบอร์อยู่
ค่ะ
ไม่ไม่
ไง
ค่ะ
แม่จิ้มไปหน้าช่องมีทุกเบอร์เลยทุกคนเลย
ใช่ค่ะถ้าหน้า
ค่ะ
เหรอ
ช่องจะมีทุกคน
หน้าช่องมีทุกคนค่ะ
มีทุกคนเลย
ค่ะ
เหรอ
ค่ะ
เออไม่รู้ของปุ๊มันโชว์คลิปไหนไม่ใช่
นี่เห็นเห็นหน้าผากก็จิ้มเข้าไปเลยเห็นเจอเลย
เออ
ไม่ต้องกลัวเจ็บ
เหรอ
เออ
บ่
เออไม่รู้อ่ะ เออมันแบบยังไงอะเราไม่เก่งอะเรามันคนโบราณเนาะบ้านนอกมาด้วยเออ
ค่ะ หัวข้อแม่ดายังผิดประจำ
ไม่ใช่คนไม่ใช่คนกรุงเทพโดยกำเนิดนะคนฉะเชิงเทราเออ
แม่หัวข้อไม่ดานะ
อืม
ฮะ
หัวข้อผิดประจำ
ผิดเคยเคยเคยพิมพ์พิมพ์พิมพ์ไปแล้วพอนั้นมือมันจึ๊กไปเลยเปลี่ยนเป็นอะไรเลยเข็ดเลยเออ
ค่ะ แล้วแล้วเวลาเราจะเอากลับก็เอากลับไม่เป็นนะทีนี้เนาะ
เออบางทีบางทีคนนั้นว่าเอออย่างนี้นะพิมพ์ผิดแล้ว มันกลับก็กลับไม่ได้เนาะอืม
ค่ะ บางทีไม่รู้นะว่าเราจะกลับตรงไหนเราจะทำยังไง
เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วตามมาไม่ใช่เพิ่งเป็นนะ
ไปที่ได้นะคะมาไหว้องค์ปู่
ตั้งแต่กกเกาะตั้งแต่ย่าชิขายเสื้อกกเกาะนั่นน่ะเออ
อืม
ค่ะ
นั่นน่ะโอ้ยนั่นน่ะดู
อืมเป็น เอฟ ซี มาตั้งแต่กูกอกตั้งแต่เริ่มต้น
ดูมา
ค่ะ
เลยนะคะ
หมด อืม
แมคโคร
เออนั่นน่ะดู
รถแมคโครน้อย
เนี่ย ส่งองค์ปู่มาถึงลานเนี่ย
อืม
มาจากกกเกาะน่ะร้องไห้มาตลอดร้องไห้เดี๋ยวหัวเราะไอ้พอนลี่เนาะ นั่นนั่นไปเอ้าหายไปคันนึงองค์ปู่หายไปคันนึงเอ้า
อืม อืม
ไปไหนเออลุ้นเราก็นั่นสงสารองค์ปู่นะตอนที่ขนที่ย้ายมานะสงสารองค์ปู่ร้องไห้ดูทีไรโอ้ร้องไห้ไปหมดเห็นใครนั่นก็ร้องไห้ไปหมด
น้ำตาไหลกันทุกคนล่ะค่ะ
ไม่รู้เป็นอะไรนั่นอะไรก็ไม่รู้ ก็คนที่เขาไม่รู้เขาเป็นลูกหลานใครมาก่อนนะเราทำไมต้อง ห่วงสงสารเขาไปหมดเออ
อดีตชาติค่ะ
ไม่รู้เออไม่เคยเจอหน้าไม่เคยนั่นสนิทเหมือนพี่เหมือนน้อง
อดีตชาติร่วมกัน ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้จะมาคุณอิสระนะสองคนลูกไม่ให้มา
จ้า
แม่แม่จะไปได้ไงหนูเป็นห่วง
อืม
บอกเป็นห่วงอะไรคุณอิสระรู้จักมาตั้งแต่ยปีแม่คุณอิสระเขารู้จักแม่เปล่าบอกเขาไม่รู้หรอกแม่รู้จักเขาคนเดียว
เออ
แม่รู้จักกับคนเดียว
เออ แม่รู้จักเขาคนเดียวแล้วหนูไม่รู้จักนะคุณอิสระเนี่ย
อืม อืม
งั้นเขาปรึกษาสองคนพี่น้องเขา
อา
บอกเดี๋ยว หนูจะหยุดงานลางานพาแม่ไปเองแม่แม่อย่าไปเลยหนูเป็นห่วง
อืม
เออ
เออ
เพราะหนูก็ไม่รู้ ไอเราไว้ใจที่เขาเพราะเราดูเขามานานแล้วเขาเป็นคนดีเขานั่นเนาะเราเชื่อใจเขาแต่ลูกเขาไม่รู้จักเนาะเขาก็
อืม
ค่ะ
กลัวเออ
อืม
ค่ะ
ก็เลยมาเออมา
ค่ะ
มา เขาเลยเนี่ยลางานกันมาสองคนพี่น้องเลยที่จริงงานเขาลายากมากงานบริษัทน่ะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
เออเขาทำนั่นละอ่า
อืม
นี่พ่อนี่ก็ ตอนแรกพ่อไม่ให้มานะเพราะพ่อไม่แข็งแรง
อา
อืมตอนพอลูกจะมาด้วยโอ้เราได้พาพ่อมาด้วยแล้วพ่อก็
อ
ค่ะ
อยากมา
า ครับ
เออพ่อเขานั่นอยาก
ขอ
เป็น
มา
เอฟ ซีปู่ประทานพรให้
บุญของพ่อเนี่ยพ่อได้มาด้วย
เออ
คุณพ่อสุขภาพร่างกายแข็ง
ค่ะ
อืมพ่อเป็นเส้นเลือดตีบในสมอง
แรงเด้อ
อืม
รักรักษามา หลายปีแล้ว
ครับ
เป็นสิบสิบปีแล้วโชคดีที่ยังเดินได้
อืม ครับๆ
ค่ะโชคดี
ค่ะ
อืมโชค
ต้องล้าง
โชคดี
ดีครับ
หลอดเลือดต้องล้างโอ้ยหมดเป็น
ขอสุขภาพ
แสน
แข็งแรง
อืม
แสนเออพอเดิน
นะเด้อ
ครับ
พ่อ
ได้
อืม
เด้อ นี่แหละกำลังใจดีนี่นะ
อ่ากำลังใจดี ไปนอนโรงพยาบาลนะนอนจับมือกันนะเรานอนเฝ้าข้างล่าง
ค่ะ
นอนบนเตียงต้องจับมือบอกเออไม่เป็นไรหรอกฉันจะเป็นอะไรฉันก็ไม่ทิ้งเธอหรอกฉันจะดูแลเธอ
อืม
ตลอดเลยเนี่ยเนาะกำลังใจ
ค่ะ
ครับ
นี่แหละคือสิ่งสำคัญ
เออนี่พ่อเขาก็
การเป็นสามีภรรยาค่ะ
เจ็ดสิบห้าแล้ว
กำลังใจ
ครับ
อืม
สิ่งสำคัญนะคะให้
นั่น อู้มา
อุ๊ย เธอจะดูแลฉันตลอดชีวิตหรือไม่
ใจพอแล้วสบายสบายใจแล้ว
ปุ๊
เออ
เธอจะดูแลฉันตลอดชีวิตหรือไม่
ฉันจะดูแลเธอ หนึ่ง นาที
อ๋อ ได้เลยได้เลย
แบบ แบบนี้ต้องเป็น
ได้เลยเพื่อน
ดูแลเธอห้า
ปุ๊นะปุ๊
อะขอบคุณ
นาที
เนาะ
ที่รับชมคลิปนี้นะครับนะยาว
แต่ไม่เกินห้านาทีสักเก้าลอง
ๆเลยทีเดียวนะครับ
เปิดแล้วก็ทำอ้าวปุ๊นี่นี่ดู
ค่ะ ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะแม่
ขอให้คุณแม่
เออ